สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Genetix James นะครับ ซึ่งวันนี้นะฮะผมจะกลับมาหลังจากที่หายไปนานเกือบ <laughs> ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคลิปที่แล้วเนี่ยหายไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่ว่า ก็เนื่องจากว่าผมอาจจะติดถ่ายละครบ้าง ถ่ายงานบ้างนะครับ ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาทำคอนเทนต์ให้กับทุกคนดูนะครับ แต่วันนี้ผมจะกลับมากับ topic ที่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆ คนที่กำลังตามเทรนด์นะฮะหรือว่าทำ IF หรือย่อมาจาก intermittenfasting นะครับ อยากจะรู้แน่นอนเลย คลิปนี้นะครับเราจะมาอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไม คนถึงเริ่มต้น IF แล้ว IF มันจะให้ผลกับคุณอย่างไรบ้างนอกจากแค่การลดน้ำหนักนะครับ 1 คือ IF นะครับเป็นการกินแบบแบ่งเวลา เช่น จะมีสูตรอยู่หลายสูตรก็แบบแรกก็ง่ายสุดนะครับ 16 ชั่วโมงท้องว่าง 8 ชั่วโมงกินนะฮะ 18 6 20 แล้วก็ 4 หรือว่า 22 แล้วก็ 2 ชั่วโมงนะฮะ หรือว่ากินวันละแค่ 1 มื้อเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนว่าการที่เรานะฮะกินมื้ออาหารในระยะเวลาที่จำกัดนะครับ จะทำให้เราสามารถกินแคลอรี่ได้น้อยลง อย่างที่2นะครับคือว่าการที่เราปล่อยให้ร่างกายเนี่ย ท้องว่างนานนะครับ มันจะทำให้ตัวฮอร์โมนของเราที่เรียกว่าอินซูลินเนี่ยครับ มันไม่ spike หรือว่ามันไม่เกิดอาการขึ้นบ่อยนะครับ ฮอร์โมนอินซูลินเป็นหนึ่งในฮอร์โมนที่เก็บไขมันเข้าสู่ร่างกายนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็คล้ายๆเหมือนรถ truck นะฮะ หลังจากที่เรากินอาหารเข้าไปปุ๊บอะมันจะมาหาเรานะฮะ แล้วมันก็จะเอ้ยเก็บสารอาหารนู่นเก็บสารอาหารนี่ ร่างกายของเราเนี่ยจะมี 2 ฮอร์โมนก็คืออินซูลินกับกลูคากอนนะครับ เมื่อไหร่ที่ร่างกายจะ burn ไขมัน หรือว่าจะใช้ไขมันเป็นพลังงานเนี่ย ร่างกายจะต้องมีระบบฮอร์โมนที่เรียกว่ากลูคากอนเกิดขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมี trick อยู่นิดนึงก็คือว่า อินซูลินกับกลูคากอนเป็นเหมือนคล้ายๆสวิตช์ไฟขึ้นและลง ถ้าอินซูลินขึ้นกลูคากอนจะดับไปนะครับ ถ้ากลูคากอนขึ้นคืออินซูลินจะดับอยู่นะครับ เขาถึงบอกว่าหลังจากที่เราเล่น fitness เสร็จปุ๊บอะให้เรา burn 40 นาทีขึ้นไปร่างกายถึงจะเริ่มใช้ไขมัน ข้อดีของการ fasting ก็คือว่าหลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้ว แล้วเราไม่ได้กินข้าวมื้อแรกใช่ไหมครับ แต่ว่าเราเลื่อนระยะเวลาให้ท้องว่างนานขึ้น มันจะทำให้ฮอร์โมนกลูคากอนสามารถใช้งานได้นานกว่า ปกตินะครับ ส่วนมากผมจำวิจัยไม่ได้อย่างแม่นยำแต่เท่าที่รู้ก็คือว่าหลังจากที่อินซูลินเกิดขึ้นนะครับ ร่างกายจะไม่สามารถใช้กลูคากอนได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงขึ้นไป ก็เอาง่ายๆก็คือรอให้ร่างกายท้องว่างและหิวอีกทีหนึ่งนั่นเอง ข้อดีของอินซูลินอีกอย่างหนึ่งหรือว่าการทำ fasting คืออินซูลินมันจะไม่ทำงานถี่เกินไปนะครับ แล้วมันก็จะสามารถลด อัตราความเสี่ยงที่เราจะเป็นโรคเบาหวานประเภท type 2 นะครับ อินซูลินจะเกิดขึ้นได้เมื่อหลังจากที่มีสารอาหาร ที่มีแคลอรี่นะฮะผมจำไม่ได้ว่ามากกว่า 10 แคลอรี่หรือเปล่าแตะลิ้นของเราเมื่อไหร่นะครับแล้วลงไปในท้องเราอะระบบอินซูลินจะเกิดขึ้นทันทีเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่อินซูลินมันถูกใช้งานเยอะและถูกใช้งานถี่เกินไปใช่ไหมครับซึ่งในอนาคตก็คือสมมุติตอนเรากินข้าวเข้าไปปุ๊บใช่ไหมครับหรือว่ากินน้ำตาลเข้าไปปุ๊บ อินซูลินมันจะสามารถขึ้นมาได้ไม่เท่าเทียมกับเท่าที่เราเคยสามารถทำได้ตอนเราเด็กอ่ะคือเอาง่ายๆอินซูลินมันไม่สามารถที่จะ ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนตอนที่เราเด็กเนื่องจากว่าพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราคือเรากินถี่ ทำให้ทุกครั้งที่มันเก็บอาหารปุ๊บอะมันเก็บได้ไม่หมด ก็เลยเกิดน้ำตาล หรือสารอาหารที่มันยังอยู่ ในร่างกายแล้วอินซูลินเก็บไม่หมดมันก็จะหมุนเวียนเข้าไปในกระแสเลือดของเรานะครับทำให้ ใน long run หรือว่าในระยะยาวไปครับเราจะมีน้ำตาลในกระแสเลือดที่เยอะทำให้เราเกิดเป็นเบาหวาน type 2 นะครับข้อสุดท้ายนะครับที่ดีมากกับการที่เราเนี่ยทำ intermittenfasting นะครับสำหรับผู้หญิงเนี่ยจะชอบมากเลยก็คือว่า anti aging ครับ anti aging เนี่ยมันดีมากเพราะว่ามันทำให้เราดูเด็กใช่ไหมครับเนื่องจากว่าการที่ร่างกายของเรานะฮะไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะต้องเผาผลาญหรือ burn สารอาหารตลอดเวลาสมมติถ้าเราเป็นคนที่กิน3มื้อปกติอันนี้อาจจะโอเคอยู่แต่พฤติกรรมของคนยุคใหม่เนี่ยส่วนมากจะกินอาหารเช้าหลังจากนั้นก็จะกินกาแฟก่อนมื้อกลางวันหลังจากนั้นกินมื้อกลางวันแล้วก็ต้องกิน พวกเค้กใช่ไหมครับกินมื้อเย็นเสร็จปุ๊บก็ต้องตามด้วยผลไม้รวมๆกันก็ 4-5 มื้อละซึ่ง 4-5 มื้อเนี่ยร่างกายมันไม่ได้มีโอกาสพักผ่อนเลยมันก็เลยทำให้ร่างกายนะครับ เกิดการ overdrive หรือว่าใช้งานหนักเกินนะฮะ กินอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ร่างกายเรามันจะต้องมีการ break down นะฮะสารอาหารหรือว่ามีการย่อยสลายสารอาหารตลอดซึ่งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ดีใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราปล่อยให้ท้องว่างนานๆไปอะครับ ร่างกายเรามันจะสามารถมีโอกาสที่จะ recover เซลล์ตรงนั้นได้หรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพในการ accelerate DNA repair นะครับก็คือ พัฒนาถึงยอดเซลล์ถึงยอด DNA ของเราเลยทันที ทีนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับ ผมก็จะมาอธิบายถึงข้อข้องใจของหลายๆคนนะครับก่อนที่จะเริ่ม intermittenfasting ก็ทำ intermittenfasting หรือว่าท้องว่างแล้วเนี่ยเราจะเกิดเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่า เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กนะว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไม่กินข้าวหรือเราไม่กินอาหารนานๆเนี่ยเราจะเป็นโรคกระเพาะ มันไม่เคยมี research ออกมาว่าท้องว่างกี่ชั่วโมงท้องว่างกี่นาทีหรือว่าท้องว่างนานขนาดไหนเราถึงเป็นโรคกระเพาะนะครับรัฐอเมริกานะครับเขาบอกว่าเชื้อที่ทำให้เกิดกระเพาะอักเสบนะฮะหรือว่าเป็นโรคกระเพาะนะครับก็คือเชื้อ H. pylori นะครับ H. pylori เป็นเชื้อที่ก่อให้เกิดการอักเสบของกระเพาะนะครับ ก็แบคทีเรียชนิดหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกินอาหารไม่สะอาด หรือว่ากินอาหารที่เผ็ดเกินไป หรือเปรี้ยวเกินไป หรือเค็มเกินไป อะไรที่มันรสจัดมากนะครับ แล้วก็มีความไม่สะอาดในอาหารเยอะ ซึ่งไอตัวเชื้อ S. pylori เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเชื้อที่ทำให้กระเพาะของเราอ่ะเกิดการระคายเคืองเกิดการอักเสบ แล้วถ้าเกิดว่าเรามีมันไปนานๆนะครับ มันก็อาจจะต้องเป็นโรคที่เราจะต้องรักษาในอนาคตนะครับ จากทางสหรัฐอเมริกาจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงบอกว่าเราจะต้องกินมื้อถี่เราถึงจะหายจากโรคกระเพาะนะฮะ จริงๆแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับโรคกระเพาะ เหตุหนึ่งที่สามารถทำให้เราเกิดโรคกระเพาะขึ้นมา หรือว่าไอ้เยื่อใยที่มันหุ้มกระเพาะเราอ่ะมีปัญหาได้ก็อาจจะเกิดขึ้นจากการกินยาแก้ปวดนะครับ หรือว่าการกินยาลดไข้บางชนิด หรือว่าการกินแอลกอฮอล์ที่เยอะเกินไปก็สามารถทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้การทำ intermittent fasting เนี่ยเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่าเราแค่คุมระยะเวลาให้ท้องว่างระยะหนึ่งผมแนะนำสำหรับคนทั่วไปอยู่ที่ประมาณ 16-8 นะครับ ก็คือท้องว่าง 16 ชั่วโมง กินในช่วงระยะเวลา 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นไอเดียของคนที่อยากจะคุมน้ำหนัก แล้วก็มีระดับฮอร์โมนที่ดีนะครับ ระดับอินซูลินที่ไม่เกิดการ spike ขึ้นบ่อย หรือว่าเกิดขึ้นมาทำงานบ่อยเกินไปจนทำให้เราเกิด diabetes หรือว่าโรคเบาหวาน type 2 นะครับ แล้วก็ 3 ก็คือช่วยเรื่อง anti aging นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความรู้เล็กๆนะครับ ที่ผมอยากจะมาแชร์ทุกคนเกี่ยวกับการทำ intermittent fasting นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะจากไปก็อยากจะบอกว่าตัวผมเองก็ไม่ใช่หมอนะครับ ฉะนั้นก่อนที่เราจะเริ่มทำ diet ประเภทอะไรต่างๆนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนปรึกษากับหมอปรึกษากับแพทย์ประจำตัวก่อนนะครับ แต่ก็หวังว่าคลิปนี้นะฮะจะสามารถช่วยเป็น guideline สำหรับคนที่สนใจการทำ intermittent fasting ได้นะครับ